การกลับมาของดาเนียล ริกคิอาร์โดไม่ได้มาพร้อมกับความหวือหวา หรือการเปิดตัวอลังการ เขากลับมาอย่างเรียบง่าย เงียบๆ แต่เปี่ยมด้วยความหมาย มันคือการกลับมาของชายที่ไม่เคยหมดศรัทธาในสิ่งที่รัก ถึงแม้โลกจะไม่ยกย่องเหมือนเมื่อก่อน ถึงแม้ชื่อของเขาจะไม่อยู่ในหัวข่าวใหญ่เหมือนวันวาน แต่เขาก็ยังเป็นริกคิอาร์โดคนเดิมที่ยิ้มได้แม้จะอยู่ในวันที่แพ้ ในช่วงต้นการกลับมาสู่แอลฟาเทารีเขาต้องใช้เวลาฟื้นฟูร่างกาย และจังหวะหลังจากห่างหายจากการแข่งจริงไปนาน เขาทำงานร่วมกับทีมอย่างหนัก ฝึกซ้อมกับเครื่องจำลองการขับทุกวัน ศึกษา telemetry ของรถ ค้นหาวิธีให้เข้ากับมันมากที่สุด แม้จะเป็นทีมเล็ก แต่เขาไม่เคยดูถูกงานที่ทำ เขาบอกว่า ทุกทีม ทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง ผมจะขับให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ในรถคันไหนก็ตาม ความเป็นมืออาชีพของเขาทำให้ทีมงานทุกคนรักและเคารพ บางครั้งเขาแวะไปคุยกับช่างในโรงรถ ยิ้มให้กับทุกคนที่พบเจอ ไม่ว่าใครจะเป็นวิศวกร ผู้อำนวยการทีม หรือแม้แต่เด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามา เขาจะเดินเข้ามาแตะไหล่ พร้อมพูดว่า เราจะทำให้มันสนุกไปด้วยกันนะ เสียงหัวเราะของเขาจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมแอลฟาเทารีอย่างรวดเร็ว แต่โชคชะตาก็ยังทดสอบหัวใจของเขาอีกครั้ง ในสนามแซนฟอร์ด ประเทศเนเธอร์แลนด์ ปี 2023 เขาประสบอุบัติเหตุในรอบซ้อม รถชนเข้ากับกำแพงอย่างแรง จนกระดูกมือซ้ายหัก ต้องเข้ารับการผ่าตัดและพักยาว หลายคนคิดว่านั่นอาจจะเป็นจุดจบของการกลับมาครั้งนี้ แต่เขากลับพูดอย่างใจเย็นว่า ผมยังไม่จบ แค่นี้ไม่ทำให้ผมหยุดแน่ ในระหว่างพักฟื้น เขาใช้เวลาทบทวนชีวิต เขาโพสต์ในโซเชียลว่า มันไม่สำคัญว่าคุณจะอยู่ตรงไหนในวงการ ถ้าคุณยังยิ้มได้ แปลว่าคุณยังชนะอยู่ ประโยคนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้แฟนๆทั่วโลกอีกครั้ง หลายคนแชร์คำพูดของเขา พร้อมข้อความว่า นี่แหละริกคิอาโดของเรา หลายเดือนต่อมาเขากลับมาสู่สนามอีกครั้ง พร้อมกับมือที่หายดี และหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เสียงเครื่องยนต์ เสียงยางบดพื้น และกลิ่นของน้ำมัน คือสิ่งที่เขาบอกว่าเหมือนบ้าน การกลับมาครั้งนี้แม้จะไม่ได้อยู่ในทีมลุ้นแชมป์แต่ทุกคนรู้ว่าเขายังเป็นหนึ่งในนักแข่งที่มีพลังใจมากที่สุดในกริด แฟนๆ Formula1 ทั่วโลกต่างพูดเหมือนกันว่า เขาคือเหตุผลที่เรายังรัก F1 เพราะในกีฬาที่เต็มไปด้วยตัวเลข กลยุทธ์ และเทคโนโลยี ดาเนียลคือหัวใจที่เต้นอยู่ท่ามกลางเครื่องยนต์ เขาไม่ได้ทำให้ผู้คนหลงใหลเพราะความเร็ว แต่เพราะความเป็นมนุษย์ของเขา สิ่งที่น่าสนใจคือริกคิอาโดไม่เคยพยายามเป็นคนอื่น เขาไม่พยายามเป็นฮีโร่ ไม่พยายามพูดให้ดูดี แต่ทุกอย่างที่เขาทำออกมา มันคือของจริง เขาเคยพูดไว้ว่า ผมรู้ว่าผมไม่ใช่คนที่เร็วที่สุดในโลก แต่ผมจะไม่ยอมแพ้ให้กับความกลัวหรือความสงสัยในตัวเอง เขาคือภาพสะท้อนของคนที่ใช้ชีวิตด้วยหัวใจเต็มร้อย และไม่ปล่อยให้ความล้มเหลวลดคุณค่าของตัวเองลง เบื้องหลังรอยยิ้มที่ทุกคนเห็น มีทั้งความเจ็บปวดและการต่อสู้ที่ไม่มีใครรู้ ในหลายปีที่ผ่านมา เขาเผชิญกับความกดดันอย่างหนักจากสื่อ และเสียงวิจารณ์ว่าความสามารถของเขาลดลง แต่ดาเนียลกลับตอบด้วยการทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม และใช้พลังแห่งความสุขผลักดันตัวเองไปข้างหน้า ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าการยิ้มไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันง่าย แต่เป็นเพราะผมเลือกที่จะมองด้านที่ดีของชีวิต เขาพูดในบทสัมภาษณ์หนึ่งอย่างสงบและมั่นใจ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชื่อของเขาไม่เคยหายไปจากใจแฟนๆ ตลอดเส้นทางอาชีพ ริกคิอาโดได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความสำเร็จไม่ได้มีเพียงรูปแบบเดียว มันไม่ใช่แค่การได้แชมป์หรือยืนบนโพเดียม แต่มันคือการไม่หยุดรักในสิ่งที่ทำและไม่ยอมให้ใครมาทำลายรอยยิ้มของเรา นอกจากในสนามแล้ว เขายังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่มากมาย โดยเฉพาะในออสเตรเลียบ้านเกิดของเขา ที่มีเด็กหลายพันคนเริ่มหัดแข่งโกคาร์ทเพราะอยากเป็นเหมือนลุงแดนนี่ ชื่อเล่นที่แฟนๆ ตั้งให้เขาอย่างอบอุ่น ริกคิอาโดไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง เขามักกลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่า ไปพูดให้แรงบันดาลใจกับเด็กๆ และบอกพวกเขาว่า อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณทำไม่ได้ เพราะถ้าคุณเชื่อจริงๆ คุณจะหาทางทำมันจนได้ แม้เขาจะอยู่ในวงการที่เต็มไปด้วยความกดดัน การเมืองและเงินมหาศาล แต่เขายังรักษาความเป็นมนุษย์ธรรมดาได้อย่างน่าทึ่ง เพื่อนนักแข่งหลายคนพูดถึงเขาว่า อยู่กับดาเนียลแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนได้หายใจสะดวกขึ้น เขาไม่เคยทำให้ใครรู้สึกเล็กลง และนี่คือสิ่งที่หาได้ยากในวงการที่ทุกคนต้องการเป็นที่หนึ่ง เขาเคยพูดเล่นกับเพื่อนนักแข่งในงานแถลงข่าวว่า ผมอาจไม่ชนะทุกสนาม แต่ผมจะยิ้มชนะพวกนายทุกคนแน่ ๆ แล้วหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะนั้นกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครลืมได้ และจริงๆ แล้วมันคือความจริง เพราะไม่ว่าในสนามจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อกล้องแพนไปที่ใบหน้าของเขา เราจะเห็นรอยยิ้มที่ไม่เคยหายไป ในช่วงปลายปี 2023 หลังจากอาการบาดเจ็บหายดี เขาเริ่มมีจังหวะที่ดีขึ้นอีกครั้ง มีหลายสนามที่เขาเข้าเส้นชัยด้วยอันดับที่ดีกว่าที่ทีมคาดไว้ แม้จะไม่ได้แต้มมากมาย แต่มันคือสัญญาณว่าเขายังอยู่และยังไม่หมดไฟ คริสเตียนฮอร์เนอร์ หัวหน้าทีมเรดบูลกล่าวถึงเขาว่า ดาเนียลคือหนึ่งในนักแข่งที่มีบุคลิกพิเศษที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ เขาทำให้คนรอบตัวรู้สึกดี แม้ในวันที่ทีมแพ้เขายังยิ้ม และนั่นคือพลังที่คุณไม่สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยเงิน คำพูดนั้นสะท้อนชัดว่า แม้เขาจะไม่ได้อยู่บนจุดสูงสุดของวงการเหมือนเมื่อก่อน แต่เขากลับอยู่ในจุดที่มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับมนุษย์คนหนึ่ง คือการเป็นแสงสว่างให้ผู้อื่น ในหลายปีหลังจากนั้น ดาเนียลยังคงมีเป้าหมาย เขาอยากกลับมาขับในระดับท็อปอีกครั้ง แต่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ เขายืนยันว่า ผมจะยังอยู่ในวงการนี้ตราบใดที่รักมัน ทุกวันนี้นอกจากการเป็นนักแข่ง เขายังกลายเป็นบุคคลสาธารณะที่แฟนๆ F1 รักมากที่สุดคนหนึ่ง เขาได้รับเชิญให้พูดในงานต่างๆ ทั่วโลก พูดเรื่องแรงบันดาลใจ ความสุข และการไม่ยอมแพ้ในชีวิต เสียงของเขาไม่ดังเหมือนเครื่องยนต์ในสนาม แต่กลับมีพลังมากกว่า เพราะมันมาจากหัวใจของนักสู้ตัวจริง
หลายปีผ่านไป นับจากวันที่เด็กชายตัวเล็กๆ จากเพิร์ธเริ่มต้นจับพวงมาลัยโกคาร์ท ดาเนียล ริกคิอาโดก็ยังคงเป็นคนเดิม คนที่ขับเคลื่อนชีวิตด้วยหัวใจ และไม่เคยปล่อยให้รอยยิ้มหายไปจากใบหน้า แม้โลกจะหมุนเร็วแค่ไหน แม้จะต้องล้มกี่ครั้ง เขาก็ยังลุกขึ้นด้วยพลังแบบเดิม เส้นทางของเขาอาจไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบเหมือนนักแข่งระดับตำนานบางคน เขาไม่เคยคว้าแชมป์โลก ไม่ได้ครอบครองสถิติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เขามีบางสิ่งที่ล้ำค่ากว่านั้น ความเป็นมนุษย์ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้เห็นเขาในสนาม ในวงการที่เยือกเย็น เต็มไปด้วยแรงกดดัน การเมืองและการแข่งขันที่ไม่รู้จบ ดาเนียลคือแสงแห่งความจริงใจ เขาไม่เคยซ่อนตัวตน ไม่เคยเล่นบทใคร เขาเป็นตัวของตัวเองทุกลมหายใจ เขาเคยพูดในบทสัมภาษณ์หนึ่งว่า ผมอาจไม่ใช่นักแข่งที่เร็วที่สุด แต่ผมอยากเป็นนักแข่งที่มีความสุขที่สุด คำพูดนั้นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของเขา คนที่วัดความสำเร็จจากรอยยิ้ม ไม่ใช่ตัวเลขบนจอ หากเราย้อนมองภาพทั้งหมดในเส้นทางของเขา มันเต็มไปด้วยบทเรียนที่งดงาม บางช่วงคือการเฉลิมฉลอง บางช่วงคือการต่อสู้ และบางช่วงคือการนิ่งรับกับความจริง แต่ในทุกช่วงนั้น เขายังคงซื่อสัตย์ต่อสิ่งหนึ่งเสมอ คือความรักในกีฬา เมื่อใครสักคนรักในสิ่งที่ทำอย่างแท้จริง มันจะมองเห็นได้จากแววตา และในทุกครั้งที่ริกคิอาโดนั่งอยู่ในรถแข่ง แววตาของเขาจะเปล่งประกาย แบบที่คนดูรู้ทันทีว่า นี่แหละคนที่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ ปี 2025 โลกของ F1 ยังคงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รถรุ่นใหม่ เทคโนโลยีใหม่ ดาวรุ่งหน้าใหม่ผุดขึ้นมากมาย แต่ชื่อของดาเนียล ริกคิอาโดยังคงอยู่ในใจแฟนๆ เสมอ เขาอาจไม่ได้ขึ้นโพเดียมทุกปี แต่ทุกครั้งที่กล้องจับใบหน้าของเขา แฟนๆ ก็ยังส่งเสียงเชียร์ด้วยรอยยิ้ม ในสนามหนึ่งมีป้ายผ้าผืนใหญ่ที่แฟนๆ ทำขึ้น เขียนว่า Keep smiling Danny รอยยิ้มคืออาวุธของนาย และในวันนั้นเขาก็โบกมือกลับ พร้อมรอยยิ้มที่เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน สิ่งที่ดาเนียลมอบกับวงการไม่ได้มีแค่ความบันเทิง หรือความตื่นเต้นจากการแข่งขัน แต่มันคือบทเรียนของชีวิตที่ว่าจงยิ้มแม้ในวันที่ยากที่สุด เพราะการยิ้มไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เจ็บ แต่มันหมายความว่าคุณเลือกที่จะไม่ยอมให้ความเจ็บนั้นควบคุมชีวิต ทุกคนที่เคยผ่านความล้มเหลว ทุกคนที่เคยถูกสงสัย ทุกคนที่เคยรู้สึกว่าโลกไม่เห็นคุณค่า หากได้ดูเรื่องราวของริกคิอาโด พวกเขาจะรู้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการไม่ล้ม แต่เกิดจากการลุกขึ้นยิ้มทุกครั้งที่ล้ม และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เขาไม่ใช่แค่นักแข่ง แต่เป็นแรงบันดาลใจ ในงานหนึ่ง เขาเคยพูดกับแฟนๆว่า ผมไม่ได้อยากให้พวกคุณจำผมในฐานะที่ชนะสนามนั้น หรือสนามนี้ แต่ผมอยากให้พวกคุณจำว่า ผมคือคนที่ทำให้พวกคุณยิ้มได้ แม้ในวันที่ชีวิตมันหนัก เสียงปรบมือดังลั่นห้อง ไม่มีคำไหนจะอธิบายได้ดีไปกว่าความรู้สึกในวินาทีนั้น ทุกสนามที่เขาเคยขับ ทุกมุมโค้งที่เขาเคยต่อสู้ ล้วนกลายเป็นรอยประทับในประวัติศาสตร์ของกีฬา ไม่ใช่เพราะความเร็วของรถ แต่เพราะหัวใจของคนขับ นักแข่งหลายคนใช้เครื่องยนต์เพื่อแสดงความสามารถ แต่ดาเนียลใช้หัวใจเพื่อสร้างความหมาย เขาไม่ได้แค่ขับรถ แต่ขับความฝันของตัวเอง และทำให้คนอีกนับล้านขับตาม หลายครั้งที่เราดูเขาในสนาม เราอาจจะลืมไปว่า เขาเองก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีความกลัว มีความเจ็บปวด แต่เลือกที่จะยิ้ม และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขายิ่งใหญ่กว่าชัยชนะใด ๆ และเมื่อมองย้อนกลับไปในเส้นทางทั้งหมดของเขา ตั้งแต่สนามโกคาร์ทเล็กๆ ในออสเตรเลีย จนถึงสนามระดับโลกในมอนซาซิลเวอร์สโตนหรือโมนาโค สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือ ความสุขที่เขามีต่อการขับรถ เขาเคยพูดไว้กับนักข่าวคนหนึ่งในตอนปิดฤดูกาลว่า ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะพาผมไปไหน แต่อย่างน้อยวันนี้ผมก็ยังได้อยู่ในสนามแข่งที่ผมรัก และได้ยิ้มกับมัน แค่นี้ก็พอแล้ว มันเป็นคำพูดที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง และถ้าคุณฟังด้วยหัวใจ คุณจะรู้ว่าเขาหมายความตามนั้นจริงๆ ในวงการนี้ ดาเนียล ริกคิอาโด อาจไม่ได้เป็นชื่อที่อยู่บนพาดหัวข่าวใหญ่ทุกวันเหมือนเมื่อก่อน แต่เขากลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นคือความสุขในสิ่งที่ทำ ไม่ว่าชีวิตจะพาเขาไปอยู่ที่ไหน ในรถแข่ง บนเวทีสัมภาษณ์ หรือแม้แต่หลังกล้องโทรทัศน์ เขาก็ยังคงเป็นแดนนี่ที่ยิ้มกว้างคนเดิมเสมอ ในยุคที่ทุกคนเร่งรีบไล่ตามความสำเร็จ ดาเนียลคือเสียงที่บอกให้เราช้าลงนิด หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่าเรายังสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเราลืมความสุขไป เส้นทางนั้นอาจไม่ต่างอะไรจากการแข่งขันที่ไม่มีเส้นชัย ชีวิตของเขาจึงเป็นเหมือนสนามแข่งใหญ่ที่ไม่รู้ว่าจบตรงไหน แต่ทุกโค้งที่ผ่าน เขาได้ยิ้ม ได้หัวเราะ และได้รักในสิ่งที่ทำอย่างแท้จริง เขาไม่ได้ทิ้งไว้แค่สถิติในหน้าประวัติศาสตร์ F1 แต่ทิ้งแรงบันดาลใจไว้ในใจของคนดูทั่วโลก ว่าจงเป็นตัวเอง จงสู้ด้วยหัวใจ และอย่าหยุดยิ้มไม่ว่าชีวิตจะพาไปทางไหน และนั่นคือเรื่องราวของชายผู้มีรอยยิ้มเป็นอาวุธ ชายผู้ขับเคลื่อนด้วยหัวใจ ชายที่ชื่อว่าดาเนียล ริกคิอาโด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ จากโลกกีฬาใน PowerPlay